เอาละครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็อยู่กับปอนะครับ ในรายวิชาสังคมนะครับผม พระพุทธศาสนานะครับ หน่วยที่ 5 แล้วนะครับผมตัดต่อจากเทอมที่แล้วเลยนะครับผม การบริหารจิตและเจริญปัญญานะครับ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย เอาละครับ ใน บทนี้นะครับ เราจะต้องเรียนทั้งหมด 2 ตัวใหญ่ๆนะครับ ก็คือการสวดมนต์ไหว้พระนะครับสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและแผ่เมตตานะครับ อย่างที่2คือการฝึกให้มีสติและสมาธินั่นเอง เรามาดูความหมายก่อนเลยครับว่าการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยคืออะไร การสวดมนต์ไหว้พระนะครับ เป็นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนะครับผม ถ้าเกิดคุณถามว่าการสวดมนต์เนี่ยทำไปเพื่ออะไรนะครับผมก็คือเพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนะครับผมอย่าไปตอบอย่างอื่นนะ ซึ่งมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทำให้มีสมาธิจิตใจผ่องใสไม่ฟุ้งซ่านนะครับผม เมื่อปฏิบัติเป็นประจำนะครับ จะทำให้สติปัญญาเนี่ยดีนะครับผม เพราะว่ามีสมาธิไง ไม่วอกแวกนะครับดำเนินชีวิตได้อย่างมีสตินะครับ การสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยเป็นการฝึกบริหารจิตและเจริญปัญญาอย่างหนึ่งนะครับ และเป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยด้วยนะครับ ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างบทสวดกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างไม่กี่บทหรอกครับผม เรามาดูบทแรกครับ คือบทนมัสการพระพุทธเจ้านะครับผมบทนี้เบสิกมากนะครับผม ก็คือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ซึ่งไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะครับผมกล่าว3จบนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบทต่อไปกันเลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือบทสวดบูชาพระรัตนตรัยนะครับ บทสวดนี้เราก็จะได้ยินบ่อยๆนะครับ ก็คืออรหังสัมมาสัมพุทโธภควานะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็กราบนะครับ แล้วก็สวาขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรมแล้วก็กราบนะครับ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์แล้วก็กราบนะครับ ก็เป็นอันจบบทสวดบูชาพระรัตนตรัยนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ตัวต่อมาคือบทสวดแผ่เมตตานั่นเองนะครับผม บทนี้เราก็ได้ยินกันบ่อยๆนะครับ ก็คือสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดนะครับผม ก็ทั้งหมดนี้ครับจะเป็นบทสวดที่เราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับผมก็จะใช้บ่อยๆเนาะบทสวดพวกนี้ เอาละครับต่อมาเรามาดูคำถามชวนคิดกันบ้างดีกว่านะครับ นักเรียนฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการสวดมนต์ไหว้พระหรือแผ่เมตตาอย่างไรบ้างนะครับมา การสวดมนต์เนี่ยแน่นอนเลยครับ ประนมมือนะครับเพื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะครับผมครูบอกแล้วนะว่า จุดมุ่งหมายในการสวดมนต์ก็คือการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะครับผมแล้วกล่าวบทสวดนะครับกล่าวบทสวดไหนเนี่ยก็ขอให้ พูดให้ถูกต้องนะครับผมแล้วก็อย่างตั้งใจด้วยนะครับ เรามาดูข้อต่อมากันดีกว่า การสวดมนต์ไหว้พระหรือแผ่เมตตาเนี่ยครูลืมเติมเนาะ มีประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างไรนะครับผม ประโยชน์ที่แน่ๆเลยก็คือช่วยให้จิตใจสงบนะครับแล้วก็มีสมาธินั่นเอง โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันในเรื่องของการ ฝึกให้มีสติแล้วก็สมาธินะครับ